เคยเป็นไหมคะ แบบว่างานเยอะมากไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดี สุดท้ายค่ะกลับกลายเป็นว่าส่งงานลูกค้าไม่ทันแล้วก็บอก HR ไม่ได้ด้วยว่าเราจัดการกับงานอย่างไรบ้างแล้วก็ปัญหาที่หลาย
แล้ว
ๆ คนเจอเลยนะคะ ก็คือลืม follow up งานที่ต้องส่ง ไม่มีระบบติดตามค่ะ แล้วก็พอถึงเวลาที่ต้องทำ performance review กลับกลายเป็นว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง ถ้าใครมีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ พี่แอนนี่แนะนำให้คุณลองใช้ 3 เครื่องมือนี้ค่ะ แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ เครื่องมือแรกค่ะ นั่นก็คือ Trello นั่นเองค่ะ Trello นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะกับสายทำ checklist ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น to do doing done นะคะ คือจะทำให้เราได้เห็นภาพรวมทั้งหมดค่ะ ได้รู้ว่างานไหนที่ทำเสร็จแล้ว แล้วงานไหนที่ยังทำไม่เสร็จนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าคุณใช้ Trello เป็นนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยฝึกตัวเองได้มีทักษะในเรื่องของการบริหาร workflow ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และถ้าคุณใช้ Trello อยู่แล้วนะคะ คุณสามารถเอาทักษะนี้ไปใส่ในเรซูเม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือ workflow management ค่ะ ต่อมาค่ะ เครื่องมือที่ 2 นะคะ ก็คือ Asana ค่ะ ซึ่ง Asana เนี่ยมันเหมาะสำหรับโปรเจกต์ที่มันทำสลับซับซ้อนนะคะ หรือว่าเป็น process ที่ทำร่วมกันในหลาย ๆ ฝ่ายนะคะ ซึ่งถ้าคุณใช้ Asana อยู่แล้วนะคะ ก็จะช่วยฝึกให้คุณเป็นคนที่มีความคิดแบบ Project Manager ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณจะต้องมีการมอบหมายงานให้กับคนในทีมนะคะ แล้วก็ตั้ง deadline แล้วก็ดู report ได้ แล้วถ้าคุณใช้ Asana อยู่นะคะ คุณสามารถใส่ทักษะนี้ลงไปในเรซูเม่ของคุณได้เลยค่ะ นั่นก็คือ Complex Project Management นั่นเองค่ะ แล้วเครื่องมือที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือ Notion ค่ะ ซึ่งพี่นี่จะบอกว่า Notion เนี่ยเขาออกแบบมาให้ทำเกี่ยวกับ Database นะคะ ก็คือเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ ภายในองค์กร หรือเราจะสามารถทำ reflection ส่วนตัวก็ได้ค่ะ ก็หมายความว่าเราจะสามารถจดบันทึกได้นะคะว่า วันนี้เนี่ยเรามีทำงานอะไรไปแล้วบ้าง มีพัฒนางานอะไรไปแล้วบ้าง พัฒนาตัวเองอะไรบ้างนะคะ หรือว่ามีอะไรที่จะต้องปรับปรุงหรือแก้ไขบ้าง เวลาที่คุณทำ reflection ในแต่ละวันขึ้นมา คุณก็จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่าคุณพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหนบ้างค่ะ แล้วถ้าคุณใช้ Notion อยู่แล้วนะคะ ให้คุณเขียนทักษะนี้ลงในเรซูเม่ของคุณได้เลยค่ะ นั่นก็คือ Systematic Thinking and Continuous Improvement ค่ะ เป็น soft skill ที่คนทำงานยุคนี้ต้องมีค่ะ แล้วเวลาที่คุณเขียนเรซูเม่นะคะ อย่าลืมใส่เครื่องมือเหล่านี้ Trello Notion Asana ลงในเรซูเม่ของคุณด้วยนะคะ เพื่อที่จะบ่งบอกให้ HR ได้เห็นว่าคุณมีระบบมีระเบียบมีวินัยแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา แล้วตอนนี้ล่ะคะคุณใช้แพลตฟอร์มไหนในการจัดการชีวิตการทำงานของคุณอยู่คะระหว่าง Trello Notion Asana หรือไม่ได้ใช้เลย พิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยค่ะ หรือกดโพสเข้ามาก็ได้ค่ะ และถ้าคลิปในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด save แล้วกด follow page ให้พี่แอนนี่ด้วยนะคะ